สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนนะครับมาจากเรื่องกระทิงตอนที่ 3 ของซีรีส์เลือดมังกรครับ
<laughs> ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ความกดดันมาตกที่เราสองคนนะคะพี่เคน เพราะว่าสองเรื่องแรกเนี่ยเสือสิงห์เขาทำไว้ดีมากเลยนะคะแอคชั่นโรแมนติกนี่คือจัดหนักจัดเต็มแฟนคลับนี่เรียกได้ว่าฟินกระจายเลยค่ะ
เชอรี่ครับพี่เชื่อว่าเรื่องของเราเนี่ยไม่น้อยหน้าเรื่องอื่นครับเพราะว่าถ้าใครที่เป็นแฟนดราม่าจัดหนักเนี่ยต้องมาดูคู่เรา
จริงด้วยค่ะ ความรักที่ไม่มีทางเป็นไปได้นะคะ ระหว่างสาวนักฆ่ากับกระทิงดุแห่งเยาวราช มีทั้งปมรักปมแค้นเรียกว่าสะเทือนใจไปทั้งวงการเจ้าพ่อเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับแต่เตือนใจมากพูดเลย แต่ถ้าพูดปากเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพกันวันนี้นะครับผมมี Special Scoop จากเรื่องกระทิงมาให้เรียกน้ำย่อยกันก่อนครับ
เชิญชมเลยค่ะ
บุญคุณต้องทดแทน ความแค้นต้องชำระ ความรักต้องอภัย แค่ธีมเรื่องก็เข้มข้นกับผลงานเรื่องที่ 3 ของซีรีส์เลือดมังกรเรื่องกระทิงแล้ว โดยเป็นการกลับมากอดคอบู๊กันอีกครั้งของทีมซี้เก่า พระเอกเคนธีรเดช นางเอก Cherry Khemupsorn และผู้กำกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เรื่องของไทม์ธราธรทายาทแก๊งกระทิง ที่เดินทางจากเมืองนอกมารับตำแหน่งหัวหน้าแก๊ง และได้เจอกับย่าหยาต่างคนต่างตกใจ เพราะทั้งคู่มีใบหน้าเหมือนคนรักเก่าของตัวเองที่ตายไปแล้วเป๊ะๆ โดยมาเมืองไทยด้วยจุดหมายเดียวกันก็คือชำระแค้นให้ครอบครัว เรื่องนี้มีปมความลับซับซ้อน ซ่อนอยู่ในตัวไทม์และย่าหยา ซึ่งพระเอกเคนแสดงลีลาทั้งดราม่าและแอคชั่นได้หล่อทะลุจอ ส่วนนางเอกเชอรี่ก็สวยคม 360 องศา คุ้มค่าความคิดถึงที่กลับมาคืนจอ กันในรอบหลายปีจริงๆค่ะ
มันมีกลิ่นอายของความเป็นเจ้าพ่อมันเท่นะคะ
น่าจะดีอ่ะ แปลกดีไม่เคยเล่นเป็นเจ้าพ่อ
เรื่องนี้ก็คือต้องเล่นเป็น2 character เหมือนกัน ก็คือเป็นแบบว่าตอนแรกก็จะเป็น part แบบอ่อนแอหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนเราก็ไปฝึกวิชาเป็นแบบ นักวิทยายุทธสาวชาวจีนเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ก็สนุกดีค่ะ
ยังมีนักแสดงยอดฝีมือมาเสริมให้กระทิงดุมากขึ้น ชาย-ชาตโยดมเสียเล้งศัตรูคนสำคัญของไทม์และย่ายา โดนัท-มนัสนันท์เป็นโบตันผู้หญิงของไทม์เดี่ยว-สุริยนต์มือขวาคู่ใจพระเอก ซุยพรนภา พี่ออฟพงษ์พัฒน์หญิงรัฐา มาลุ้นกันว่าการเล่นเกมนักสืบหาตัวจริงของพระเอกและนางเอก แต่กลับหลงรักกันระหว่างการแก้แค้น จะลงเอยแบบไหนในเลือดมังกรตอนกระทิงค่ะ
ความร้ายของเขามันจะชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่ามันค่อยๆเผยความเป็นมนุษย์น่าจะเข้าใจเล้งได้มากขึ้นว่าทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนี้
แล้วเจอกันนะครับหลังจบสีสันบันเทิงครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่น่าเชื่อ